สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ วันนี้นะคะน้ำส้มมีชีฟองรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ แน่นอนนะคะคุณแม่คะเหมือนเดิมรหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมดสี่สีนะคะ ชีฟองรุ่นนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดใกล้ๆก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมในส่วนของตรงด้านบนเนินอกนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็ที่น่ารักน่ารักเลยกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่น่ารักน่ารักของรุ่นนี้ก็คือการเอาผ้าชีฟองไปจับพีชค่ะ พีชแบบนี้นะคะ พีชแบบว่าแน่นๆนะคะ แล้วก็แบบว่าน้องจะเป็นคลื่นๆนะคะ มาเย็บประดับตกแต่งนะคะ ตรงช่วงหน้าอกและช่วงปลายแขน ก็คือตรงช่วงแขนทั้งหมดนี่เลยค่ะ ช่วงแขนทั้งหมดนี้จะเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนลายเดียวกันกับตัวด้านบนนี้ แต่ว่าตรงตัวเสื้อเนี่ยเราจะมีซับในให้นะคะ ซับในทั้งตัวเต็มตัวก็คือจะไม่เห็น พอจะเห็นเฉพาะตรงช่วงแขนนะคะ โชว์เนื้อตรงช่วงแขนนิดนึงนะคะ แบบว่าพอให้ให้รู้สึกว่ามันดูไม่ตัน ถ้ามีซับในตรงนี้แน่นอนไม่เห็นลายลูกไม้แล้วมันจะดูตันมาก อันนี้ใส่แล้วคือดูกำลังดีเลยดูไม่ตัน แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะแบบว่า เป็นงานเป็นการได้ด้วยนะคะ น้ำส้มว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ รายละเอียดเขาคือแบบดีเทลคือสวย ด้านบนเป็นลูกไม้ ตรงนี้คือลายเดียวกันกับตรงนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นซับใน มันก็เลยจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย ผ้าชีฟองเอาไปจับพีชนะคะ แล้วก็เย็บให้เป็นคลื่นๆนะคะ น้องน่ารักมาก ในส่วนของตรงแขนค่ะ ตรงแขนก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นลูกไม้แล้วก็ต่อด้วยชีฟองจับพลีท พีชของเรานะคะ พีชจะเป็นแน่นๆแบบนี้ พีชแน่นๆแบบนี้นะคะ แน่นๆเลยรับกันพอดีนะคะ แบบนี้ ตัวนี้นะคะจริงๆแล้ววัดได้ตึงยืดตึงสุดเนี่ยได้ สี่สิบสี่ แต่ว่าน้ำส้มขอ ขออนุมานว่าชีฟองเนี่ยอก free size ได้ประมาณ สี่สิบสอง เสื้ออกเสื้อนะคะได้ สี่สิบสอง แล้วกัน แต่จริงๆแล้วคือวัดตึงสุดเลยนะได้ สี่สิบสี่ ค่ะ แต่ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แล้วกันนะคะ เผื่อไว้นะคะ ก็รุ่นนี้มีซับในนะคะ เหมือนเดิมด้านหลังจะเป็นกระดุมหลังให้นะคะ หนึ่งเมตรนะคะ สวมหัว นะคะ แล้วก็ด้านหลังเสื้อจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ดีไซน์ด้านหน้าเก๋แล้ว ตัวนี้คือแบบว่าน้ำส้มว่าใส่ออกงานกับกางเกงสวยๆ กับกางเกงแพทเทิร์นดีๆสวยๆยังได้เลยนะคะ เพราะว่าดีไซน์เนี้ยคือแบบ อันเนี้ยได้ออกงานได้เลยทั้งๆที่แบบราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าใส่แล้วดูดีเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้สวยนะ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่แพงจัดส่งฟรีค่ะ ชีฟองเนื้อนุ่มสบายก็คือเนื้อปกติที่ร้านเราขายมาตลอด ยี่สิบสามสิบ รุ่นเลยนะคะ ใส่สบายเนื้อสบายนะคะ แล้วก็รุ่นนี้สวย สีแรกมาเปิดคลิปปกติจะไม่ใช้สีขนาดนี้มาเปิด ตัวนี้เป็นสีแดงค่ะ ถามว่าแดงสดไหมแดง สว่างแต่ว่าเป็นแดงคือไม่ใช่ไม่ใช่แดงสดแต่ว่าเป็นแดงคล้ายๆกับเป็นแดงเลือดเลือดหมูแต่สีสว่างคือสีเขาจะแบบไม่มืดขนาดแบบมืดเป็นเบอร์กันดี้เป็นแดงไวน์ไม่ได้มืดขนาดนั้นตัวนี้จะเป็นสีแดงสว่างแต่ไม่ใช่แดงสดนะคะแดงใส่แล้วแบบดูดีดูแบบดูดีดูขับผิวแหละมีทั้งหมดสี่สีนะคะเดี๋ยวน้ำส้มจะยกสีให้ดูก่อนนะคะ สีที่สองนะคะตัวนี้เลือกเลือกมาเพื่อให้แบบว่าดูมีทางเลือก คุณแม่สีแดงอ่ะคุณแม่ต่อไปสีตัวนี้เป็นสีส้มโอรสอ่อนนะคะเป็นโอรสแบบอ่อนๆเลยประมาณนี้สีโอรสแบบอ่อนๆเลยหวานๆรับรองว่าเดี๋ยวส้มใส่ให้ดูชอบนะคะต่อไปเป็นสีพื้นฐาน basic basic ก็คือสีขาวสีดำสีขาวก็คือดูเรียบร้อยมากนะคะใส่ไปทำบุญไปไหว้พระอ่ะดูรายละเอียดลายลูกไม้รายละเอียดลายลูกไม้จะเป็นลายแบบนี้ลายแบบว่าเก๋ๆอะลายนี้เก๋นะคะ ลายจะเป็นลายแบบขวางขวางเอ้ยลายแนวตั้งแบบนี้นะคะลายเก๋เนาะดูสิคะนี่นะคะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นพลีทแบบนี้นะคะงานสวย นะคะแล้วก็ต่อไปจะเป็นสีดำแน่นอนสีดำตัวนี้เรียบร้อยค่ะสามารถใส่ไปงานขาวดำได้นะคะซึ่ง เสื้อที่น้ำส้มเลือกสีดำมาเนี่ยส่วนมากจะเลือกในแบบที่เรียบร้อยนะคะสามารถใส่ไปงานไว้ทุกอะไรได้นะคะหรือว่าจะใส่ในชีวิตประจำวันถ้าใครไม่ถือสีดำก็เป็นสีสีหนึ่งที่ใส่แล้วก็แบบว่าดูแบบ ง่ายๆนะดูใส่แล้วดูผอมด้วยแหละความจริงนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะราคาตัวนี้อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ ก็ตัวนี้วัดแบบตึงสุดเลยนะคะเสื้อเนี่ยวัดตึงสุดได้สี่ถึงสี่สิบสี่นะคะแต่อนุมานเอาแค่สี่สิบสองพอนะคะอกจริงขอไม่เกินสี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะคะใส่สวยค่ะถามว่าไหล่ตกไหมน้ำส้มอกแค่สามสิบสามนะคะไหล่ไม่ตกนะคะใส่เสื้อใส่ตัวเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะแม่ สีที่สองนะคะตัวนี้ใส่สีดำมาให้ชมค่ะสีดำใส่ออกมาแล้วก็ดูดีใช่ไหมคะแม่คะเครื่องประดับมุกสักเส้นหนึ่งนะคะแล้วก็เนี่ยเพียงพอแล้วนะคะสำหรับไปออกงานง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าจะเป็นงาน ขาวดำเนาะเป็นงานไว้ทุกข์นะคะแต่ว่าในชีวิตประจำวันนะคะถ้าใครไม่ถือจริงๆสีดำนะใส่ใส่ก็ได้แล้วก็ใส่แล้วผอมด้วยอย่างที่รู้กันว่าสีดำใส่แล้วผอม สีดำนะคะใส่แล้วก็แบบว่าดูคือด้วยแบบเขาด้วยลุคนี้ให้ลุคแบบว่าดูเป็นออกงานได้ดูเป็นทางการดูเป็นคุณนายได้เลยนะคะแบบเนี้ย จะแบบแบบสวยนะคะค่อนข้างจะเชียร์เลยนะคะราคาแค่หกร้อยเก้าสิบบาทเองนะคะดูดีไซน์ได้ดีไซน์คือคือดูรวมๆแล้วดูดีดูรวมๆแล้วดูดีนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ โทรมาสั่งรหัสด้านบนซ้ายมือแล้วก็ตามด้วยสีนะคะ สีนี้สีดำค่ะ เดี๋ยวเหลืออีกสองสีน้ำส้มไปใส่ให้ดูนะคะ สีที่สามนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ สีเรียบร้อยมากๆเลย ลืมแจ้งไปตัวนี้ความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ถือว่ายาวประมาณที่คุมสะโพก ครึ่งสะโพกเลย ความยาวค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แบบเรียบร้อยดูดีมากๆ ใส่กับกางเกงที่แบบว่าดูดีดูดีนิดนึงนะคะ รับรองว่าลุคนี้ดูแพงเลยนะคะ ในขณะที่ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ รายละเอียดให้ไปแบบว่าลูกไม้คอตตอน เสื้อเอ่อผ้าชีฟองจับพลีทนะคะ รายละเอียดแน่นๆขนาดนี้แล้วก็ดูดีดูเป็นแบบคุณนายคุณนายนะคะ ดูสวยดูแพงสามารถใส่ออกงานง่ายๆก็ได้นะคะ จริงๆใส่ไปเที่ยวใส่อะไรคือแบบว่าเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งดูดีแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากได้เสื้อที่กึ่งทางการนิดนึงนะคะ แบบว่าไม่ได้ไปเวสทีเดียวรุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ มีติดตู้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดสี่สีเนาะสีแดงสวย เปิดคลิปด้วยสีแดง สีขาวดำนะคะ เป็นสีเบสิกที่ถ้าใครอยากเก็บนะคะ ก็ขาวดำ แล้วก็สีสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตัวนั้นจะเป็นสีโอรสอ่อนนะคะ สีสุดท้ายนะคะ น้ำส้มบอกแล้วว่าสีนี้หวานนะคะ พยายามเลือกที่แบบว่าฉีกแนวออกมานะคะ แดงขาวดำนะคะ ตัวนี้เป็นสีโอรสอ่อนค่ะ สีหวานๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ใส่ไปงานง่ายๆได้เลยจริงๆนะคะ ใส่ไปงานง่ายๆได้เลย ด้วยความที่เขาแบบว่าดีไซน์แบบว่าค่อนข้างจะมา ฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งตรงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีความเป็นลูกไม้นะคะ ตัวนี้คุณแม่ใส่กับผ้าถุงไปงานไปทำบุญที่วัดง่ายๆได้นะคะ สวยด้วยนะคะ อยากให้ได้ไปตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะกึ่งทางการได้นะคะ ออกงานเล็กๆน้อยๆได้ ออกงานที่แบบว่าไม่ได้งานแบบจ๋าลูกไม้จ๋าได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ธรรมดาอยู่บ้านใส่ไปเที่ยวได้นะคะ เรียบร้อยในราคาเพียงแค่หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ยังคงตรึงราคาให้ไม่เกินนี้นะคะสำหรับผ้าชีฟองนะคะ ก็จะส่งฟรีสำหรับคนโอนชำระและเก็บ ห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่เก็บปลายทางนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อกเสื้อวัดได้แบบยืดตึงสุดๆอะได้ สี่สิบสี่ แต่น้ำส้มขออนุมานว่ามันได้แค่ สี่สิบสอง แล้วกันเพื่อเหลือเพื่อขาดเนาะ แล้วก็ขอคนอกจริงแค่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ไม่เกินนี้นะคะ ก็ สี่สิบสอง ใส่ก็อาจจะตึงอาจจะคับนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ แต่บอกไว้เลยว่ายืดสุดได้ สี่สิบสี่ นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ สนใจรุ่นนี้โทรมาสั่งได้นะคะ แจ้งสีแดง สีขาว สีดำ หรือสีโอรสอ่อนนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ